เป็นประเด็นเรื่องค่าตัวนักแสดงนะครับที่ถูกจ่ายช้าถูกเบี้ยวเป็นกรณีให้จับตามองนะครับพูดถึงกันสนั่นนะครับก่อนหน้านี้นะครับมีการโยงคนบันเทิงที่ตามล่าหาตัวผู้จัดนะครับที่เจอวิกฤตกันเต็มที่แต่จำได้ไหมนะครับตอนนั้นที่มีเรื่องของคำใบ้หรือข้อมูลที่ชี้ว่านักแสดงที่มีชื่อหลายคนที่เจอพิษเบี้ยวค่าตัวแต่ล่าสุดนะครับก็มีการเฉลยแล้วว่าพ่ออี๊ดสุประวัตินะครับนักแสดงอาวุโสศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงก็เป็นอีกหนึ่งรายนะครับที่เจอการเบี้ยวค่าตัวงานแสดงที่ช็อกก็คือไม่ใช่แค่เรื่องเดียวนะครับล่าสุดนะครับพ่ออี๊ดก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยกำลังโดนเลย2เรื่องแต่ไม่บอกนะว่าเรื่องอะไรในส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกเห็นใจเขาแต่การเห็นใจเราจะบอกเขาไม่ได้เพราะจะทำให้เขาได้ใจเขาก็มีหน้าที่ของคุณคือในเมื่อจ้างงานทำงานแล้วได้เงินแล้วก็ควรเอาเงินนั้นกลับมาให้คนที่เขาทำงานให้แต่ผมเห็นใจเขานะเพราะว่าเขาคงมีความจำเป็นอะไรที่เอาเงินออกมาไม่ได้แต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็เท่ากับการไม่ให้ค่าตัวเองเหมือนกันทำให้ทางเดินของตัวเองเป็นไปได้อย่างไม่สะดวกก็คิดว่าเขาพร้อมจะแก้ไขโอ้โหก็เป็นเรื่องกันแล้วครับขนาดพ่ออี๊ดยังโดนแต่ก็น่าคิดนะครับถ้าเราไปบอกว่าเห็นใจเขาชาตินี้เขาก็คงไม่ให้เงินเราแน่ๆยังไงก็ขอให้พ่ออี๊ดได้เงินไวๆนะครับส่วนทางผู้จัดผู้จ้างนะครับยังไงถ่ายงานเสร็จแล้วได้เงินแล้วก็ควรให้เงินกับทีมงานหรือนักแสดงด้วยนะครับส่วนใครนะครับที่กำลังนึกว่าเอ๊ะคนคนนั้นเป็นใครที่ยังไม่ให้เงินเชื่อเถอะเดี๋ยวก็นึกออก